คลิปนี้เรามาวิเคราะห์ดูเทคนิคการถ่ายทำเพลง Who Am I นะครับของ F โฟร์ Thailand เปิดฉากมาเป็นฉากที่หนึ่งเขาเป็นฉากเหมือนอยู่ในห้องถุงพลาสติก แล้วก็ ต่อจากนั้นมาสับมาเป็นห้องไฟ เสร็จแล้วเขาก็จะสับมาเป็นห้องที่เหมือนอยู่ในป่ามี เศษใบไม้อยู่เต็มไปหมด เท่าที่สังเกตดูรถไฟฟ้า บี ที เอส คงไม่น่าจะอนุญาตให้เข้าไปถ่ายแบบนี้ได้ จากการวิเคราะห์ดูแล้วเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะ มีการสร้างฉากเป็นโบกี้รถไฟแบบนี้เลยทั้งขบวน แต่ก็อาจจะสร้างได้แค่ห้องขบวนเดียว แล้วก็ ในฉากนั้นเนี่ย เขาก็จะมีฉากทั้งเต้นแล้วก็วิ่ง ซึ่งการถ่ายทำคิดว่า คงจะแต่งแค่รอบเดียวแล้วก็ถ่ายให้เสร็จไปก่อนทั้งเต้นแล้วก็วิ่ง ต่อจากนั้นมาก็จะเปลี่ยนเป็นฉากไฟก็ทำการเต้นแล้วก็วิ่ง แล้วก็ฉากป่า แล้วก็เต้นแล้วก็วิ่งแบบนี้ ก็เลยทำให้ดูเหมือนจะเป็นสามเฟรมสามช็อต ส่วนมุมมองการถ่ายทำเขาจะใช้มุมมอง Dutch Angle ซึ่ง เป็นหนังของดรกาดิลี่ นะครับ เมื่อประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เนี่ย เริ่มมีการเอาเทคนิคการถ่ายทำมุมกล้องเฉียงๆแบบนี้มาใช้ ส่วนมิวสิกนี้เท่าที่ดูการใช้มุมกล้องเนี่ย เขาน่าจะใช้เพราะเหตุผลเนื่องจากว่าระยะมันแคบเกินไป มุมกล้องมันน่าจะกว้างกว่านี้ เขาก็เลยพยายามดึงเฟรมให้ ขยายออกมากว้างขึ้น จะได้ไม่อึดอัดลูกตาเกินไป แล้วก็ ทำให้คลิปดูสนุก เพราะว่ามันเป็นมุมมองที่แปลกตานะครับ บวกกับการตัดต่อไปมาไปมาในหลายฉากหลายเฟรมทำให้ดูว่า มีการถ่ายทำเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ ถ้ายังไงลองไปดูมิวสิกจริงได้นะครับ ก็ส่วนใครที่ ชอบการ วิเคราะห์การถ่ายทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมิวสิกหรือจะเป็นหนังเนี่ย ก็ลองกดติดตามกันไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาหนังเรื่องอื่นมาวิเคราะห์การถ่ายทำให้ดูนะครับ เราจะได้ไปลองฝึกปือกันได้นะครับ ขอบคุณครับ